ขอบกระโปรงนะลูกนะ ลักษณะแรกก็คือง่ายสุด สวยไหมไม่สวย เพราะว่าขอบตรงเป็นขอบที่ไม่สวยแต่ง่าย ง่ายแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เบสิกอ่ะ ใครๆก็ทำกันเนาะ ขอบตรงจะมีลักษณะเป็นเส้นตรง ก็คือเวลาเราทำขอบตรง มันจะต่อขึ้นไปจากกระโปรงเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราวัดกระโปรง พอดีกับเอว ถ้าเราทำตัวนี้ต่อขึ้นไปมันจะสูง เพราะฉะนั้นเราต้องหักลบเอวลงมาหน่อยนึง เช่นเราต้องการขอบเอวสามเซน เราก็ต้องวัดจากเอวปกติที่เราสร้างไว้ลงมาก่อน สามเซน แล้วเราจึงจะมาทำขอบให้มัน อ่ะมาดูกัน สมมุติว่า สมมุติว่านี่คือเอวกระโปรงเราที่เราทำเสร็จแล้ว สมมุติตัวนี้นะ คือเอวกระโปรงเราที่เราทำเสร็จแล้วนะ เราจะทำขอบเอวสามเซนหรือสี่เซน ให้เราวัดลงมาก่อน สามถึงสี่เซน แล้วเราขีดไว้ แล้วเราขีดไว้นะ แล้วจากนั้นเราก็ขอบขอบเอวตรงเนี่ยเราจะตีเท่ากับรอบเอวจริง ถ้าเป็นเอวต่ำเราก็ต้องใช้รอบเอวต่ำนึกออกไหมคะ ถ้าเป็นรอบเอวจริงเราก็ใช้รอบเอวจริง เช่นรอบเอวจริงเราหกสิบแปด เราก็วัดยาวออกไปเนี่ยหกสิบแปด อันนี้คือรอบเอวจริง แล้วก็บวกกับสามซิปคือสามเซน สามซิปคือสามเซน กำหนดไว้ว่าสามเซน
อันนี้เป็นซิปปกติไม่ใช่ซิปซ้อนใช่ไหม
เอวซิปอะไรก็ตามจะต้องบวกไว้สามเซน ที่มันเป็นจะงอยอ่ะนะคะ บวกอีกสามเซน เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวที่เราจะไปตัดผ้าแข็ง ผ้าแข็งนี่คือผ้าที่เราจะลองอยู่ที่ขอบ ก็คือรอบเอวจริง